เอาละครับผมสำหรับลาวพัฒนาของเฮานะครับผมหัดสำหรับในคลิปนี้เนาะนะครับเฮาสิไปที่ เลขเด่นเลขวิ่งนะครับเนาะเด่น2ตัววิ่ง2ตัวนะครับสำหรับลาวพัฒนานะครับเนาะบนล่างเลยนะครับเนาะวิ่ง2ตัวนะครับการประมวลผลนะครับใช้1,110หน่วยนะครับ1,000 2ครั้ง102ครั้ง10หน่วยอย่างละครั้งนะครับเนาะประมวลผลกันออกมาจะได้เลข2ตัวนะครับผมในตัวนี้นะครับได้เท่าไหร่ก็จะบวกไปที่เลข6นะครับ2บวก6มันก็จะเป็น8เนาะนะครับนี่ก็บวกไม่ถูกนะครับ8นะครับได้8ได้8ก็จะไปที่ตัวนี้เนาะนะครับบนล่างนะครับไปบนล่างเนาะนะครับ บนล่างนะครับในตัวนี้บนล่างบนล่างเลยนะครับเนาะนะครับผมสำหรับในเลข2ตัวนี้นะครับ ได้2ตัวเนาะนะครับบวก6นะครับบวก6จนได้8นะครับ หลักพันก็คือเลข6นะครับ2เทียได้2นะครับ หลักร้อย2ครั้งได้4นะครับ หลัก10เลข7หลักหน่วยเลข9นะครับ ก็สิบวกกันไปเลยนะครับเนาะ2บวก4เป็น6 6บวก7เป็น3บวก9เป็น2บวก6เป็น8 2บวก8นะครับเนาะนะครับ2ก็จะมาที่หลัก10บน8ไปที่หลักหน่วยล่างมา2ตัว นะครับ2กับ8มา2ตัวนะครับ งวดต่อมานะครับเนาะ หลักพันก็เลข0 2ครั้งได้0หลักร้อยเลข8 2ครั้งเป็น6หลัก10เลข2หลักหน่วยเลข7 0บวก6ได้6 6บวก7เป็น8 8บวก7เป็น5บวก6เป็น1นะครับ5กับ1นะครับก็จะมาที่ตำแหน่งเดิมเลยนะครับเนาะ5นะครับไอ้1มาที่หลัก10บน5มาที่หลักหน่วยล่างนะครับจะออกมาเป็นแบบนี้นะครับเนาะมาบนล่างนะครับหมวดต่อมานะครับหลักพันเลข8 2ครั้งเป็น6นะครับ หลักร้อยเลข5 2ครั้งเป็น0หลัก10เลข1หลักหน่วยเลข8นะครับ6บวก0ได้6บวก1เป็น7 7บวก8เป็น5 5บวก6เป็น1นะครับก็จะได้5กับ1นะครับ ในรอบนี้นะครับ5มาที่หลักหน่วยนะครับ ก็จะมาที่หลักหน่วยเนาะมาที่หลักหน่วยเลยนะครับเนาะหน่วยนะครับ แล้ววันที่นี้นะครับเนาะในงวดต่อมานี่นะครับเนาะ งวดนี้ไม่เป็นไรนะครับสะดุดไป1งวดตัวนี้นะครับสะดุดไป1งวดนะครับแล้วก็เดินต่อนะครับเนาะสะดุดไป1งวดแล้วก็เดินต่อนะครับเพราะว่าเลขสูตรนี้มันเป็นอย่างที่มันเข้าบนล่างดีนะครับเนาะ นะครับเนาะในงวดต่อมานะครับ ประมวลผลนะครับ หลักพันก็เลข3 2ครั้งเป็น6นะครับหลักร้อยเลข7 2ครั้งเป็น4หลัก10เลข9หลักหน่วยเลข4นะครับแล้วก็บวกกันเลย6บวก4เป็น0บวก9 9 9บวก4เป็น3 3บวก6เป็น9นะครับก็ได้3กับ9นะครับก็จะมาที่หลัก10นะครับเนาะมาที่หลัก10นี่นะครับเนาะหลัก10บนเอาง่ายๆนะครับเนาะในสูตรนี้นะครับก็ใช้เป็น หลัก10นะครับวางหลัก10บน แล้วก็หลักหน่วยล่างนะครับ <laughs> ตัวนี้เนาะนะครับหลัก10บนกับหลักหน่วยล่างนะครับ มันจะออกมาในรูปแบบนี้นะครับเนาะวางเป็นหลัก10นะครับ หลัก10แล้วก็หลักหน่วยล่างนะครับ หลัก10บนหลักหน่วยล่างเนาะมาที่เลข9นะครับในวันนี้เนาะนะครับ3กับ9นะครับ9มาที่หลัก10บน91นะครับ40นะครับเนาะไปที่หลัก10บนนะครับแล้วงวดต่อมานะครับเนาะหลักพันคือเลข4 2ครั้งเป็น8นะครับหลักร้อยเลข0 2ครั้งได้0นะครับหลัก10เลข9หลักหน่วยเลข1นะ8บวก9 8บวก0ได้8บวก9ก็จะเป็น7 7บวก1ก็จะได้8นะครับได้8 8บวก6เป็น4นะครับ8กับ4นะครับงวดนี้นะครับเนี่ยก็มาหลัก10อีกแล้วนะครับมาหลัก10นะครับแล้วก็มาหลัก10ล่างนะครับแต่ว่า ชอบจะมาที่หลัก10บนนะครับเนาะหลัก10บน ในชุดนี้นะครับ แล้ววันที่นี้นะครับในงวดนี้นะครับเนาะนะครับ แต่ก็ออกไปที่นะเข้าไปที่หลัก10บน10ล่างนะครับ8ตัวเดียวเนาะมาบนล่างนะครับ แต่ว่าที่แน่ๆนะครับค่อนข้างที่จะชัวร์ก็คือวางที่หลัก10บนนะครับวางที่หลัก10บนเนาะนะครับที่แน่ๆนะครับเอางวดต่อมานะครับเนาะหลักพันก็เลข8 8 2ครั้งเป็น6นะ8 2ครั้งก็จะเป็น6นะครับ แต่กับบวกพอถือเป็นวนวินงงอยู่นะครับ <laughs> ยังงงอยู่นะครับเอา8 2ครั้งเป็น6แล้วไม่เขียน7 8 2ครั้งจะเป็น6นะครับ6นะครับเนาะ เป็น6นะครับแล้วก็7 2ครั้งเป็น4นะครับหลักร้อย หลัก10เลข8หลักหน่วยเลข9 6บวก4เป็น0บวก8ได้8 8บวก9เป็น7นะครับได้7เนาะนะครับได้7นะครับ ได้7ได้7นะครับ7บวก6ก็จะเป็น3นะครับ3ได้7กับ3ในรอบนี้นะครับมาที่หลักหน่วยเนาะบานนี้สลับแล้วนะครับสลับมาที่หลักหน่วย7ตัวนี้นะครับก็มาที่หลักหน่วย นะครับมาที่หลักหน่วย7นะครับเนาะนะครับก็เป็นเลขเด่นเลขวิ่งเลยนะครับเนาะนะครับใน2ตัวเนี่ยมาทุกวันเลยนะครับมาเดินดีนะครับมันก็มีสะดุดอยู่แต่ว่าในแจ็คพอตของเขานะครับมักจะเข้าบนล่างบนล่างบนล่างนี่หลายงวดนะครับเนาะหลุดไปก็หลุดไปนะครับแต่เข้าบนล่างนี่บ่อยนะครับเพราะ2ตัวนี้ถือว่ามีสิทธิ์มาทั้ง2ตัวเลยนะครับมีสิทธิ์มาทั้ง2ตัวนะครับในเลขชุดนี้เนาะมา2ตัวนี้บ่อยนะครับมาตัวเดียว2ตำแหน่งแล้วก็มา2ตัวบนล่างมาทั้ง2ตัวบนล่างแต่มาตัวเดียวมา2ตำแหน่งกันก็มีหลายงวดนะครับ สำหรับในงวดนี้นะครับเนาะงวดนี้นะครับงวดที่ผ่านมาเนี่ยก็ออกไปที่9725เนาะนะครับ9725นะครับ597โอ้เลขออกสวยนะครับ597นะครับ นะครับ597นะครับมันจะเหมือนเลขไทยเลยนะนะครับคล้ายๆเลขเด่นเลขเด่นบนไทยนะครับที่เฮาเฮ็ดอยู่ตอนนี้ก็ได้เนี่ยนะ597ก็ได้ตัวนี้เลยนะครับเนาะ นะครับ สวยงามนะครับเนาะ งวดต่อมานะครับงวดนี้แหละงวดมื้อนี้แหละนะครับวันนี้เนาะวันที่26นะครับวันจันทร์26เนาะ หลักพันก็เลข2 2ครั้งเป็น4หลักร้อยเลข5 2ครั้งเป็น0หลัก10เลข9หลักหน่วยเลข7นะครับบวกกันไปเลยนะครับ ก็4 4บวก9นะครับ4บวก9เป็น3 3บวก7เป็น0นะครับได้0นะครับ0บวก6ได้6นี่นะครับเนาะ เพราะฉะนั้นนะครับเนาะตัวที่มีความเป็นไปได้สูงมากที่สุดก็คือเลข0นะครับ นี่ครับที่เข้าให้เลข0ในเลขเด่นของเราที่เขาจับมาเนี่ยนะครับเนาะที่เราจับมาในงวดนี้เนาะ จับมาในงวดนี้ก็จะเป็น เลข0นะครับเป็นเลข0ที่เขาจับมาเนาะไปดูสักหน่อยนึงนะครับเนี่ยเป็นสูตรเด่นนะครับในตัวนี้ ก็คือตัวนี้ชนมา6 สูตร1 2 3 4 5 6ครับเนี่ยชนพระเอกนะครับพระเอกของเรามี0อยู่นะครับ0กับ6ไม่มี6มีแต่0นะครับ นี่นะครับสูตรที่5กับสูตรที่6เนี่ยนะครับเนาะนี่นะครับ หรือจะเป็น06นะครับตัวนี้ก็เนี่ยเด่น0นะครับเด่น0 0มาทั้ง4ตัวเลยนะครับ0มา4ตัวเนาะสำหรับใน งวดนี้นะครับ0มา4ตัวในชุดเด่นนะครับ0มา4ตัวในชุดเด่น มา0นะครับ มี0นะครับมี0มี0นะครับแล้วก็มี0 0 4ตัวนะครับ นะครับในรอบนี้0มี4ตัวนะครับเนาะนะครับผม แล้วพระเอกของเรานะครับเนาะก็มี0ด้วยนะครับมีตัวนี้นะครับถ้าเอาไปเทียบใส่กับพระเอกของเรานะครับในพระเอกของเรานะครับ พระเอกของเรานี่ค่อนข้างที่สีแน่นอนแน่นอนนะครับ พระเอกของเรานี่คือเดินยาวนะครับต่อเนื่อง นะครับนี่ก็คือพระเอกของเรานะครับพระเอกของเรา นะครับ งวดนี้เป็นงวดที่189งวดที่189นะครับ ใกล้ฮอด200งวดแล้วครับ0135เนี่ย0135นะครับ0135ก็จะตกตัวนี้เลยนะครับ0135นะครับในตัวที่เราเทียบนะครับ ในตัวที่เราเทียบ ใน ล่าสุดนี่นะครับนี่ก็คือเราเทียบนะครับนี่นะครับเราเอาสูตร6ตัวมาเทียบสูตร6ตัวนะ เนี่ยสูตร6ตัวนะครับ นี่สูตร6ตัวที่เราได้นำเสนอเพื่อนๆไปหลายงวดแล้วนะครับ สูตร6ตัวสูตรนี้เดินยาวมาเนี่ย โอ้หลายงวดแล้วนะครับ สูตร6ตัวก็คือตัวนี้เนาะสูตร6ตัวนะครับตัวนี้ก็จะเป็นเลขมาครบ2ตัวบนล่าง นะครับเนาะ นี่เป็นสูตร6ตัวนะครับ สูตร6ตัว นะครับ งวดล่าสุดเนี่ยมาที่25เนาะมาครบตัวงวดนี้ใน578901ตัวนี้นะ578901ตัวนี้นะครับ ก็คือเลขชุดนี้นะครับ ชุด6ตัวนะมาครบเนาะนะครับ ตัวนี้นะครับแล้ววันที่นี้นะครับ ในพระเอกของเราได้0135นะครับแล้วตัวที่ชนมากนะครับ035 0359นะครับ แล้วในสูตร2ตัวนะครับสูตร2ตัวตัวนี้ นะครับได้ไปที่0กับ6นะครับตัวนี้ได้0กับ6นะครับ 0กับ6นะครับถ้าได้0กับ6นะครับตัวนี้ได้0กับ6 0กับ6ถ้า0กับ6นะครับมันก็จะชนไปที่เลข6นะไปชนไปที่เลข0นะครับชนเลข0 0 0 0นะครับ ตัวนี้เป็นสูตร5ตัวนะครับเด่น5ตัว ก็มี0นะเพราะฉะนั้นนะครับเนาะในงวดนี้นะครับก็คือ0นะ เด่น0รอง3นะครับ เด่น0รอง3เด่น0รอง3นะครับตัวนี้ เด่น0รอง3เนาะนะครับเด่นที่สุดก็คือ0นะครับตัวที่มี0นะครับก็จะมีอยู่ทั้งหมดอยู่ในนี้นะครับเนาะก็จะมีหลายคู่สำหรับ0นะครับ ก็จะมี0 0 3 3 0 0 5 5 0 0 4 4 0นะครับแล้วก็0 7 7 0 0 0 0 1 1 0นะครับเนาะสำหรับ0อยู่ในชุดนี้ นะครับถ้าเราบริจับตามตัวครบเนาะ เอาตามตัวที่มีอยู่ในสูตรนะครับ เอาตามตัวที่มีอยู่ในสูตรมันก็จะ มี03 0330เนาะจะมี0330 0330นะครับแล้วก็0550นี้นะครับแล้วก็04แล้วก็40นะครับ นี่นะครับ0550 0440นะครับ0770 00 0110 0ก็จะมีอยู่ประมาณนี้แล้วก็02แต่20ไม่มีนะมีแต่02ครับเพราะว่าเลข2ไม่มีในหลัก10นะครับ เลข0ก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12คู่นะครับ12คู่นะครับสำหรับ0นะครับเนาะนะครับเนาะก็จะได้ออกมาเป็นชุดนี้นะครับ ในชุดนี้เนาะนะครับ ในงวดนี้นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12คู่นะครับวิ่ง0ตัวเดียวนะครับ วิ่ง0นะครับ ตัวที่อยู่ในชุดนะครับตัวที่อยู่ในชุดนะครับ ก็จะมีอยู่12คู่นะครับ มีอยู่ในชุด เด่นของเรานี่ชุดนี้เนาะ ชุดเด่นทุนใหญ่ของเราเนี่ยนะครับมีอยู่ทั้งหมด12คู่สำหรับเลข0นะครับ12นะครับเนาะนะครับแต่ว่าแนะนำให้เอาที่ตัวเข้าแต้มสีนะครับ12ในเลข0นะครับ13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24คือ24คู่นี่นะครับ ตัวที่เขาแต้มสี24คู่นะครับตรงนี้นะครับเนาะนะครับผมเอานะครับคู่เด่นไปที่คู่นี้นะครับ ชุดนี้แล้วก็วิ่ง0ตัวเดียวนะครับวิ่ง0นะครับ นะครับวิ่งศูนย์ตัวเดียวนะครับสำหรับในงวดนี้ นะครับเนาะเอานะครับผมเมื่อนี้ละขอให้ทุกคนโชคดีนะครับเนาะนะครับหรือผู้ใดสิหลุดศูนย์เลยก็ได้นะครับสำหรับในชุดนี้เนาะนะครับแต่ว่าเลขชุดนี้นะครับค่อนข้างที่สี่โอเคนะครับเนาะมันใจเลขชุดนี้เลยนะครับเพราะว่ามันเป็นอย่างที่มันจะเข้าบนล่างดีนะครับในชุดนี้ชุด2ตัวนี้นะครับ มีสะดุดเพียงหนึ่งงวดไม่เป็นไรนะครับเนาะก็เดินต่อนะครับเนาะเดินต่อนี่นะครับ มาที่06ในงวดนี้นะครับเนาะ06สวยงามนะครับเนาะเอานะครับผมวิ่ง0นะครับไปที่คู่เด่น0ก็คือ12คู่นะครับผมในคู่ชุดเต็มชุดใหญ่ของเฮาก็คือตัวนี้นะครับ30คู่นะครับทั้งหมดนี้30คู่นะครับอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมตรงนี้30คู่นะครับเข้าวงสีแดง32เอาอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมนี่32นะครับ ในกรอบสี่เหลี่ยม32เข้าวงสีแดงทั้งหมด30คู่นะครับแล้วตัวเฮาแต้มสีทั้งหมดนี้24คู่นะครับเอานะครับผมวิ่ง0นะครับงวดนี้0เด่น0วิ่ง0นะครับเนาะเอาสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ลาเพื่อนไปเลยสวัสดีครับ